อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อไม่พลาดเวลาเราอัพวิดีโอตอนใหม่นะครับ
กราบสวัสดีครับผมเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับรายการเกรียนเซียนการ์ดกับผมเมพคิงขิงแมนคนเดิมครับผม วันนี้เรายังคงอยู่กับการ์ตูนสุดยิ่งใหญ่กับเรื่องนี้ครับ Future Card Buddyfight Ace ครับ เมื่อตอนที่แล้วนะครับก็มีการพูดถึงการวิวัฒนาการของกากันทัวเป็น G Evo เป็น G Evo Blast Mode ใช่ไหมครับ วันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ กับตอนที่มีชื่อว่า สนุกสนานซัมเมอร์หน้าร้อนกับการต่อสู้สุดยิ่งใหญ่บนน้ำ ในตอนนี้นะครับผมสองคู่หูลันกะ Channel ยูกะและรันมาครับ ก็ยังคงต่อสู้การทำคลิปเพชุนอย่างยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีความเจ๋งเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในตอนนี้ครับเป็นไทม์ไลน์เรื่องราวของที่พระเอกของเรากำลังจะปิดเทอมภาคฤดูร้อนต้องบอกแบบนี้ครับว่าชาวญี่ปุ่นครับผมเด็กๆเนี่ยจะมีความใฝ่ฝันเฝ้าถวิลหาปิดเทอมภาคฤดูร้อนเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเด็กๆจะไม่ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆเล่นน้ำจับแมลงท่องเที่ยวดูปะการังดำน้ำดูหินจับปูปลูกป่าเยอะเนอะแต่ว่าในพระเอกครับมีการบอกไว้ว่า
Okay.
เราต้องทำคลิปกัน โอเค พวกเขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ต้องทำคลิปกันไม่แปลกและตัวพระเอกเองก็มีคู่หูสุดยิ่งใหญ่อย่างกากันทัวมาคอยช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาเลยทำคลิปที่มีชื่อว่า โซเมงน้ำไหลสุดยิ่งใหญ่อลังการบานกระเทเวอร์ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าโซเมงน้ำไหลในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คือจะมีการเอาท่อนเอ่อไม้ไผ่นะครับมีรางน้ำซุปใส่น้ำโซเมงไหลลงมาให้ชาวญี่ปุ่นหยิบเส้นเอามาทานกับน้ำซุปน้ำจิ้มของตัวเองจิ้มจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำแต่ในเรื่องนี้ครับการ์ตูนคุณจะมาเหมือนจริงเรียลิตี้ไม่ได้ก็มีการให้กากันทัวร์ครับไปเอาไม้ไผ่สุดอลังการอันเบิ่มเท่าฝาบ้านมาทำรางโซเมงที่ใหญ่ประมาณว่ารางสไลเดอร์ของสวนน้ำลอยฟ้าครับ ผมก็สงสัยสงสัยครับในโลกนี้มีไม้ไผ่ท่อนขนาดนั้นด้วยเหรอ
Okay.
แต่อย่าจริงจังมากนะคุณการ์ตูนคือการ์ตูน เรื่องราวก็บอกนะครับว่าพระเอกเนี่ยก็ทำคลิปกันไป ไหลโซเมงคอนเทนต์ก็คือให้กากันทัวร์ครับลอนยอนโซเมงลงมาในรางพระเอกกับยูมะ อ่ะยูมะกรันมะก็ขึ้นไปบนรางและทานเส้นโซเมงระหว่างทางไหลให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าว่าเส้นโซเมงมันใหญ่เหลือเกินครับกลมเบ้อเริ่มเป็นลูกหินนี่อินเดียนาโจนตามหาขุมทรัพย์มหาสมุทร ก็เลยกินกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับประมาณนั้น ตรงเนี้ย ไม่มีประโยชน์กับเรื่องเลยเผากระดาษล้วนๆข้ามไปประเด็นบัดดี้ไฟท์กันเลยดีกว่า
Okay.
หลังจากที่ตกมาสู่ปลายทางสู่สระน้ำอย่างสวยงามแล้วรันมะครับผมก็มีการท้าสู้กับยูกะของเราบนน้ำครับ การต่อสู้ครั้งนี้ครับต้องขอบอกว่าเป็นไปอย่างดุเดือดครับผมตัวรันมะเองก็ใช้การโจมตีทุกอย่างเท่าที่ทำได้เขาต่อสู้กับยูกะแต่ยูกะก็พระเอกครับผมเขาไม่แพ้อยู่แล้วยูกะครับก็ให้กากันทัวครับใช้ความสามารถใหม่ที่มีชื่อว่า จี อี โว ครับซึ่งคราวนี้มาในโหมดที่มีชื่อว่า จี อี โว กากันทัว Dragon Equip Mode ครับซึ่งโหมดนี้ครับเป็นโหมดหอกสวรรค์สุดเท่เลยทีเดียว เมื่อตอนที่แล้วครับเป็นรูปแบบของดาบ ตอนนี้มาเป็นรูปแบบหอกตอนที่แล้วเป็นดาบคู่ผ่าเพลิงตอนนี้เป็นรูปของหอกสายฟ้านั่นหมายความว่าตัวกากันทัวนั้นสามารถแปลง
Okay.
จี อี โว ได้ตามสถานการณ์ต่างๆตามท่าต่างๆได้อีกด้วยนะครับในเรื่องนี้ก็เลยโชว์ไปครับว่ากากันทัวสามารถแปลงกายแปลงร่าง อี โว ได้เป็นร่างต่างๆซึ่งภาคนี้ต้องขอบอกว่าเท่มากๆเลยด้วยนะครับซึ่งมันไม่จบแค่นั้นครับหลังจากที่โจมตีไปแล้วต้องมีโจมตีครั้งที่สองใช่ไหมพระเอกของเราครับก็ได้มีการใช้การ์ด Impact สุดยิ่งใหญ่ครับคือการ์ดชินกากันทัว Punisher ครับดาบศักดิ์สิทธิ์ผ่าสวรรค์ผ่านถึงโลกผ่าเข้ามาครับผ่ายันโรงเรียนของเขาครับโรงเรียนแหกครึ่งไปครับ แหกครึ่งเลยครับคุณผู้ชมใช่ครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวครับพี่ เด็กสองคนทำโรงเรียนพังเนี่ยนี่มัน มันกระทบความมั่นคงของชาตินะครับแต่ในเรื่องไม่ฮะคุณครูก็มาแวะแวะแวะแกทำโรงเรียนพังแกต้องมาซ่อมโรงเรียนครับ แค่นั้นเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโหยพี่ อี พี นี้ไม่มีอะไรเลยอะความดุเดือดเลือดพล่านของ Buddyfight Fighter มันอยู่ตรงไหน ห้ามพลาดตอนหน้าคุณเข้าสู่จุดแตกหักที่เรียกได้ว่าสนุกสนานก้าวสู่ความเป็นตำนานของ อี พี ของภาคนี้เลยทีเดียวแต่ว่าภาคหน้าจะเป็นยังไงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงส่วนตอนนี้ อี พี สาม จบลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีครับ
สำหรับการ์ดประจำตอนในตอนนี้นะครับ จะเป็นใบนี้เลย Gargantua Dragon Equip Mode นะครับผมที่จะมี skill เมื่อมีการ์ดที่มี G-Evo อยู่ใน soul นะครับผมถ้าเขาทำการ Link Attack กับเผ่ามังกรเทพใบอื่น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือ monster ใบอื่นนะครับผมจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และที่สำคัญนะครับผมจะได้ทำความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง สอง หน่วยนะครับผม ถ้ามีการ์ดเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ในสนาม สอง ใบ ตัวเขามี double attack จะเท่ากับว่าเราจะสามารถ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งได้ทั้งหมด สี่ หน่วย ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ link attack เองนะครับผม สำหรับตัว e q u Mode นะครับผมจะอยู่ในชุด เอส ซี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับที่จะเป็นซองสุ่ม ตอนนี้จะหาซื้อได้ตามร้านการ์ดนะครับผมหรือพิเศษกว่านั้นนะครับสำหรับคนที่เป็นแชมป์ในอีเวนต์การ์ดของ Buddyfight นะครับผมของทางบริษัท Kids and Kids นะครับผมจะมีบางรายการที่แถมเป็นรางวัลให้นะครับผมสำหรับตอนนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ